สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุขสุขคนครับเนาะตอนนี้อาจจะมาตามแนวทางน้ำ พระอาจารย์สายเขมรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วเอาเหรียญล่อหาเฮ็ดกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ กับหาแปดกับเขาตรงๆเนาะครับเนาะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างเราก็มาตามกันต่อเนาะ
มีไผมาเนี่ย มีไผเนี่ย
ได้ยังไม่ไกลเลย
เอาอาจารย์พระประธานเพิ่นเอามาถวายตะเหิงเหรอครับนี่
วันที่สิบสองเกิด
วันที่สิบสองสิครับ
วันที่สิบสอง
เอาโดดบอกไปกับจับเอานำ
เออเอา
อ่ามันบ่เป็นโตเด้มันก็สิเป็นโตคือเขานั่นน่ะ
ครับ
เออจะเป็นตัวคือก็เราอยาก เอาหนึ่งสองสาม
อ่า เอาอันอันเครื่องเครื่องนึงไปใส่เนี่ยฮะเครื่องให้น้ำเนี้ยเห็นไหม
กราบนมัสการค่ะ
เออเอาสาธุเจริญพร
ครับกราบนมัสการ
กราบ
ครับ
ครับปู่
นมัสการค่ะ
ผม
เจริญพรเจริญ เอานี่เร็ว
มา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 ได้ขนมเนี่ยเรากลับขึ้นไปที่นี่
บ่ได้ค่ะบ่ได้ขนมได้เอาน้ำโคกมาให้แล้วได้เนี่ย
กลับขึ้นไปที่นี่
เอาน้ำโคกมาถวายได้มาทำแม่
ได้เกิดอีกว่านิดหน่อย นิดหน่อยเกิดว่า
ได้เกิดอยู่ครับ
เกินละค่ะ
ได้เกิดว่ามั้ง
ห้าแปดละค่ะ
ได้เกิดอยู่ครับห้าแปด
ห้าแปดนี่ค่ะ
ห้าแปดเกิดนี่เรียนมานิดหน่อย
ครับจังว่ามาสอมาถามมิตรยิ้ม อ่ายิ้มคือเก่า
มาพี่มาพี่มานั่งพี่
เราบ่ทันละฝันว่าสั่นงวดนี้ค่ะ
ฮะ
งวดนี้ยังบ่ฝัน
นั่งมา
บ่ฝันเนี่ยหมดท่านในฝัน
บ่บอกเลยนั่งเลย
มานั่งพี่ลูกมานั่งดิมา มาบ่ฝันบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
เรียกนั่ง ไม่บอกนั่ง
มาบ่ให้เว้าบ่ให้เขียนมาพี่มากัน บ่ให้เว้าบ่ให้เขียน ผู้เจ้าไปบิณฑบาตฝนตกห้ามกลางทาง
ที่เขียนเอง
ไปจอดอยู่ข้างป้อมน้ำมันห้าง
ค่ะ
ป้อมน้ำมันห้างพอดีไม่ว่าเพิ่นอาจารย์เขามาพี่ว่าซั่นอยู่ในบ้านเรา
ครับผม อืม
เขามาในบ้านเรา เขาไปกับนี่ อ่า นางก็ดีอยู่ข้างนอก พอตรงจริงเขาว่าหยังว่าซั่นหนาวเว้ยว่าซั่นว่า <laughs> ดีประมาณพอดีตามนี่หน่อยตามเขาว่าหยัง อ่าหนาวเว้ยว่าซั่นว่า ก็เลยไป บ้านเราน่ะมื้อนั้นไปเอาซาเล้งมาก็ไปถามเรา บ้านเลขที่เจ้าตัวใด บ้านเลขที่สี่สิบห้า หมู่หยังหมู่สิบแปดเจ้าชื่อโรเดอร์ก็จะบอกเพิ่นที่เพิ่นก็ถือลอตเตอรี่ กำลังไปขึ้นเงินอยู่
โอ้
อ่าอยู่บ้านดงสวรรค์
โอ้ครับ
อยู่บ้านผาท่อมไปบิณฑบาต ย่างไปชี้หลักกิโล หลักกิโลชี้งวดก่อนก็งวดวันก็งวดที่สองนี่ก็ไปชี้ออกแปดหากระตัวเก่าคือ
โอ้ครับ
อ่า งวดที่สองบัดนี้บิณฑบาตกลับมา
โอ้ย
ช่วงรถอยู่สามคัน
ครับผม
ช่วงรถสามคัน คุณแลนลงมาใส่อยู่นู่นตัวใดนิดหน่อยช่วงรถหลวงพ่อช่วงตัวใด นะขั้นแรก
ตุ้มตัวนี้
ขั้นแรก
จำได้บ่น้อวันเนาะจำบ่ได้ดิ
ฮะ หายัง หาหายังก่อน
ครับครับ
ห้าแปด
อ่าช่วงห้าแปด
เอาเอาเขียนให้เบิ่งดู ว่าผมบ่ได้ยินนี่
งวดงวดก่อนงวดก่อนนั่น
งวดก่อน
งวดก่อนงวดที่
งวดก่อนงวดก่อน
ผมว่าก้อนนั่นบ่
แล้ว
งวดก่อน
ระวังงวดนี้
งวดก่อนไปช่วงเพิ่นรถอยู่สามคัน
ครับผมโอ้สามพัน
อ่า
เข้าเบิดติ
เลขทะเบียนเลขทะเบียนเพิ่นหันมันไหนห้าสามห้าแปด ก็เข้า
ครับผม
รถมาขายบักม่วง เพิ่นเอาบักม่วงถวายอ่า บักม่วงถวายก็เลยทวงทะเบียนรถเพิ่นอีก ทะเบียนรถเพิ่นหั่นสองเจ็ดห้าแปดตัวหน้ากับตัวหลังอาจารย์นำมันเบิดทุกตัวน่ะซั่นน่ะว่า
ครับผม
โอ้ยดีไม่โม่จังได๋ก็ถือไปบ่นั่นตัวนี่กันนะว่า มื้อนี้ก็เลยไปแวะปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันห้างโยมแม่เพิ่นก็เลยเอื้อนเข้าไปในบ้าน
ครับผม
อ่าก็เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่เพิ่นน่ะไปถามบ้านเลขที่โยมแม่ซั่นเนาะ บ้านเลขที่บ้านเลขที่อีหยังว่าซั่นนี่หน่อยบ้านเลขที่หยังจำบ่ได้ว่า นะ เร็วๆเร็วๆนั่งนิ่งๆบ้านเลขที่หยัง ผมพอจำว่าไหนบ้านเลขที่หยัง บ้านเลขที่ยี่สิบหกแม่นบ่ เออบ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่สิบ
อืม
อ่า บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่สิบเป็นน่ะ อัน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 นี้ไปแวะบ้านเพิ่นสิได้เนี่ย
ครับมัน
ค่ะ
เขาไปเฮียนเพิ่นซื่อๆอันนี้บ่ได้ใบแต่ว่าหังเอาพิจารณาเบิ่งซะก่อน
ไปแวะบ้าน ครับ
พิจารณาเบิ่งซะก่อนใกล้ๆเฮาค่อยว่ากันอ่า บ้านเลขที่เพิ่นยี่สิบหกหมู่สิบ อ่ะเอาแล้วไปเขียนเดียว
เขียนแล้ว
อ่า
เขียนมาเลย
เบิ่งกันเขียนเดียวแก
อืม
นะ
กันลืมกันลืม
อ่า
กันเริ่มอาจารย์งานเริ่มนะ
อ่า
กันลืม
อาจารย์มาทวงอันใดก็ออกเนาะก็เขียน
อ่า
ครับผมก็
ไว้แล้วค่ะ
ช่วงรถ
เฝ้าวก่อนนั่นแห
บานนี้
ร่วงรถ
ล้วค่ะ
โค้งสุดท้ายมาอีกอีหลีโอ้จังๆเต็มๆนะ
ก็ออก
มาแต่ไสก่อนเมื่อ มาแต่ไอ้
สักคน
สกลนคร มาสุดนั่น สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็พอดีเขียนให้ เขียนให้อยู่ใส่หนังสืออันกระดาษเขียนไว้ใส่เหรอ กระดาษเขียนไว้ไม่สวย กระดาษเขียนไว้หันมันมีจักตัว ที่เขียนไว้ ที่เขียนไว้เอาหลักฐานเฮาเบิ่งนำ ก็ไปท่วงรถพอดีเนี่ยบัด
ครับ
อ่าแปดห้าแปดทะเบียนรถน่ะมาจอดอยู่เนี่ยป้ายแดง
ครับผม โอ
ออก้อีก ไม่แน่กัน
ครับโอ้แปดห้าแปด
อ่า อ่า แต่ตัวมันขึ้นคักกับอยู่พี่เฮาล่ะอยู่เหรียญแม่นบ่
ครับอยู่เหรียญ
ค่ะ
เหรียญเนาะ
ครับอยู่เหรียญค่อย
โอ้เขาฮอดสามโต
เหรียญขึ้นแน่นๆเนี่ย
อันอยู่เหรียญยังเข้าครับครับ
อ่า เพราะว่าเฮามาจับหกกับเก้ากับหนึ่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งเนาะเป็นหนึ่งไทยแม่น
ค่ะ
ครับ
บ่เก้าก็เป็นเก้าหกก็เป็นหกแล้วเฮากันจับด้วยกันก็เป็นเก้าคือว่าเนาะ
ครับ
เหรียญนั่น เฮา เอาเพิ่นมา
โอ
เตาเพิ่นมาเหรียญละสองพัน
้
เตาเพิ่นมาบาดนี้เพิ่นว่าต้องเสียมาอีก ต้องเตาเพิ่นอีกเพิ่นว่า
โอ้คันเอาไม่ต้องเศร้าอยู่บ่ครับ
เศร้าสองพัน กันเฮาสิเฮ็ดเหรียญเนี่ยเฮาก็เอาพี่ได้หน้าเธอ
อัน เอาไปส่งคนแล้วบ่
เอาไปส่งเลยเด้ ก็เห็นนำกันเบิดมันบ่เขียนมาวางไว้
ครับ ครับเอาเหรียญมาเฮ็ด
ขึ้นเต็มๆเหรียญเหรียญนั้นเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็สวดเที่ยแรก
เพราะว่า อาจารย์อยากได้หยังผมสิหามาให้
หาได้อยู่แต่ว่ามันต้องแค่ที่สองต้องให้อาจารย์สัมผัสเบิ่งก่อน
ครับ
เอามาสัมผัสเบิ่งนำ
อืม
ตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวมาแต่ว่าผู้ที่เอาให้เฮามาเมื่อก่อนเพิ่นอยู่อเมริกา เพิ่นเป็นผู้ออกปัจจัยให้ผู้นี้เป็นผู้ออกมา
ครับผม
อ่าบ้านนี้เห็นว่า ห้าแปดตัวเดียว
อืม
ชื่อเดียว หนึ่งเต่าชื่อข้างล่างมันออกไม่ได้เสีย ตัด
อยากน้ำแล้ว
ห่วงห่วงไม่ไหว
อืมน่าจะบนบวกล่างไหมเนาะ
แหมก็ได้
เว้ยผมว่าแม่นนั่นผู้เพิ่นเอาเหรียญมาแล้วจะได้หลาย
ซื้อบ่ได้โทรไปซื้ออเมริกาโทรไปซื้ออยู่อเมริกา
ครับ เพิ่นจับเพิ่นจับน้ำตาเทียนนั่นนั่นอ่อนเก่าหนึ่งเก่าไหม
ไปซื้ออเมริกา นั่นแหละ
เพิ่นเอามาเทียบไหม
เก้าหนึ่งเก้า อันนี้มันแตกมันยังยังมันพากันเขียน
ครับ
สำหรับสำหรับวันนี้อาจารย์ยังพอเฮ็ดเนาะ
ยังบ่ทันเฮ็ด
อ่ายังเฮ็ดแต่อาจารย์บอกตัวใดที่ออกตัวนั้น
ยังบ่ทันได้หมด ไทย อ่า แต่โค้งสุดท้ายเนาะอันงวดพวกนี้เนาะเนี่ยไม่ต้องกลับมันมาให้ไปตัวนี้มัน
โอ้ครับผม
เนี่ยล่างคือล่างให้มาให้ไปบ่ต้องกลับงวดนึง
โอ้ขอตัวหนึ่ง
เอองวดที่ผ่านมาเด้อเด้อพากันเบิ่งงวดที่ผ่านมาลงคลิปไปเลยล่ะลงจริง
ก็ห้าแปดตรงๆเนาะ
ลงคลิป อ่า
ข้างล่าง
บ่ให้บ่กลับเลยมัน
ครับอืม
งวดก่อนนั่น แต่ว่างวดนี้ก็ยังบ่ทันได้พิจารณาเบิ่งดอกเพราะว่าเหรียญเฮาทันได้มี
ครับนี่นี่บทที่ผ่านมาแล้วพี่น้องผู้ชม
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเฮาเอาไปเบิ่งว่า เลข
อันนี้ว่าอันนี้ว่าไม่ได้นิมิตฝันบ่
รัฐบาล เออนี่เลขไปเฮียนเพิ่น
ได้ไปเห็นเพิ่น
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์เขาเฮียน ก็ก็จำเป็นมันมันมันก็จำเป็นบ่ฉุกเฉินอาจารย์ก็บ่เข้าไปนะ
ครับเอา
อ่าอันนี้งวดก่อนเด้อที่นี่เฮาว่ากันพิจารณาเบิ่งมาเบิ่ง
เอาวันนี้จะให้อาจารย์แก้ความฝันให้
งวดก่อน
เอฟ ซีฟังว่า
อ่ะวันนี้เออวันนี้แก้
นิมิตฝันยังไงครับ
สิสิแก้ความฝัน
ต่องวด
อันอันนี้ อันนั้นก็เขาเนาะยอดประปาที่ได้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้อันนี้
ครับผม
ไฟล่าสุด
ค่ะ
โอ้ยอดประปา
อ่ายอดประปาที่มาเพิ่นถวายพระประธานที่สิบสอง
ค่ะ
เขาคือกัน กับบ่มีผู้ใดมาหาเหมือนกับมีมาอยู่แต่ว่าเพิ่นได้อยู่หน่วยบักกล้วยเพิ่นก็พากันเฝ้าไปหลายช่องเลย
ครับผม
อืม
หลายช่อง
โอ้นี่ยอดป้า
อ่าเพราะว่าบักกล้วย อาจารย์ก็บอกอยู่บักกล้วยหวีหนึง บักกล้วยเป็นหยัง บักกล้วยอาจารย์ก็ว่าบักกล้วยเป็นเก้าบักกล้วยหวีเดียวบักกล้วยหวีหนึงอยู่ในช่องอาจารย์บอกเบิดทุกคน
กล้วยกะเก้า
ครับผม
กล้วยหนึ่งหวีกล้วยกะเก้ากล้วยหนึ่งหวีกล้วยกะเก้าอาจารย์วางที่อ่า วันนี้ จบเกียร์มือเป็นมือจากไรบัดนี้ไอ้เขียนแปดห้าแปดสองที่ด้วยบักกล้วย <laughs> มันก็นั่งสันต่ออาจารย์ก็เขียนเลย เขียนเลยแปดห้าแปด แปดห้าแปดสองแล้วก็ เก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งสองที่อาจารย์เขียน เอากันตัวอย่าง จำเกิดก็เกิดนั่นก็ดี บ่โชคบ่หมานก็ค่อยว่ากันใหม่ผู้ใดบ่ถือก็ค่อยว่ากันใหม่ อ่าถือก็จังค่อยว่ากัน ไปเป็นแนวทางกันซะก่อน อันนี้งวดก่อนเด้ออย่าเพิ่งเอาไปคือผู้ใดสิไปซื้ออีกก็ได้ที่นี่ละอันงวดก่อนนั่นละ
แม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
เอาเขียนเอา อย่าว่าบ่บอกเขียนเอาเร็ว งวดก่อนเด้อ
ผ่านมาเนาะ
งวดก่อนยอดประปา ยอดประปามาอีกก็ได้ อ่า
ครับวันนี้จะได้ความฝันของอาจารย์นะ
อ่าท่านไหนได้ความฝันอาจารย์ฝัน
ครับผม
ความนิมิตน่ะเนาะ
ครับ
สร้างกุฏิไว้หั่นก็ไปนอนอยู่ในหั่น ฝันว่าได้ไปบ่ง่ายก็ทำพระเวสสีเนาะ เพิ่นใส่โจงกระเบนเสื้อบ่นุ่งอีแต่ผู้ใหญ่ๆน้ำๆตันๆย่างดุบดุบดุบเข้ามาหา เข้ามาหาตัวพระอาจารย์นี่ มีแต่ผู้ชายเด้ มีแต่ผู้ชาย อาจารย์ก็จักเฮ็ดจังไดก็เลยถอดมีดออก มีดก็ปักปวดลงปวดเองนั่นล่ะมีดก็เลยถอดมีดออกก็เลยฟัน ฟันน้ำแข็งจังซี่ ซีนหอยยำยางหอยยำยางเลือดแดงแต่ว่าอยู่ฟันใดซีนหอยลงหอยลงเนี่ย มันหอยลงข้างล่างแต่ว่า มันหอยลงข้างล่างฟันซีนเดี๋ยวมันหอยหยดบนต้นบนต้นลงนะหางบ่ขาดออกจากกัน
ครับหอยหาลงล่าง
ฟันแล้วมันหอยลงฟันแล้วหอยลงนะ
ค่ะ
มันหอยลงข้างล่างผู้ชาย
ผู้ชายกับน้ำหาน้ำหก
อ่าเอาแต่ที่พี่แต่หน้าเบิ่ง ฟันแล้วซีนหอยลงหอยลงข้างล่างเนี่ยหอยยำยางลงข้างล่าง ผู้ชาย น้ำหาน้ำหกผู้ชาย
ก็สิบ่ลงล่างบ่ปู่
อ่ามันก็สิไปจังซั่นตัวสิเฮ็ดจังไดนางบ่บุญก็บ่รู้จักได้นะว่าซีนหอยยำยางลงแต่ว่าบ่ตกบ่ขาดออกจากกัน
อืม
มันนั่งหอยเป็นติ่งเป็นก้อนมาอยู่นะ
ที่เป็นหยังหรอพ่อ
อืม
ก็ต้องตีที่ตีเรียก
ซีเรียสบ่
อ่า
อ่าตีเรียก
อ่าเอาพิจารณาเบิ่ง
ห้าแปดหกแปด เอาแต่ที่แน่ๆก็คือตัวนี้ถ้าพี่น้องผู้ชมไปแวะที่ปั๊ม
อืม อ่า
บ้านเลขที่ปั๊มกับสองหก
อ่า
หนึ่งศูนย์ทับหนึ่งศูนย์พี่น้องเอาไปพิจารณาก่อนเด้อพี่น้องเอาพิจารณาก่อน
อ่า น่ะ อืมเนี่ย
อ่าค่อยรออีกเหรียญหรือของสุดท้าย
ค่อยรอเหรียญซะก่อน
ครับผม อย่าไปเป็นหน้าทางคือก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ไปเป็นแนวทางมันซะก่อน
ครับผม ครับเงี้ยน้อยครับ จำได้ว่าสองหกบ่น้อย
อืม
นี่จะไม่น้อยบอกเนาะผมไม่ได้บอกจักเทีย
เอาก็รอเหรียญมึงซะก่อนเดี๋ยวจอดนั่นได้ก็สิบอกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
อัน อันนี้มันเอาได้บ่
นะ
ผมว่าสิเอามาอยู่เด้พวกงานตาแดง
นี่เนาะครับท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลข พระอาจารย์สายเขมรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ว่ามันเลขความฝันนะครับเนาะ เลขบ้านบ้านเลขที่ที่ไม่ออก เป็นเข้าไปในบ้านเนาะครับเนาะไปในเฮียนเนาะครับเนาะฝนตกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฝนตก บ้านเลขที่ก็คือสองหกเนาะครับท่านผู้ชมสองหก สองหกกับ ทับนี่คือหมู่สิบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ บ้านเลขที่ยี่สิบหกทับสิบเนาะครับเนาะ ครับเนาะ บ่มันบ่มันเลขความฝันเนาะครับเนาะ เนาะไปพิจารณาเบิ่งมากระตามบ่มากระพานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเรื่องให้โชคมาเนาะครับเนาะ วันที่สองพฤษภาคมหกห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจป้ารวยด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม